อ่าพี่พี่สัตว์ นี่คือสายดินไทยแจ่ม ใจ ใจมี คนมาจับ ไว้ ใจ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 นี่คือแฟนดินไทย คือแฟนดินไทยใจ ใจ มีแต่คนมาจับเป็นจับเป็นว่า อะไรใจใจใจถ้าใจใจนี่คือแฟนดินไทย เอโนเล่
โอ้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 
เออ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 
ไปอยู่โฮมอยู่โฮม
ยาซาปิเย็น
อ่ะมื้อนี้ มาเลาะสวนยามมื้อแลงอีกพี่น้อง
มึงมาหู
ขึ้นจากเขาหน้าเขาแล้วมาเลาะสวนยามมื้อแลง
ตายมึงแน่มึง นี่มาหูแอ่
ปลูกมะงอกเหี่ยวกำลังติด ปลูกไม้พี่น้องตัวเก่ากินเบิดแล้วปลูกไม้ มันจะเป็นถั่วพู ถั่วพูกำลังงามพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้กินหมาก เลาะสวนเลาะสวนโดนๆค่อยมาก็มาเลาะแต่สวนนะพี่น้อง เลาะสวน เป็นตาสะอ่อนแท้บักฮุงนี่เบิ่ง มายามใดพี่น้องแต่แม่นเพิ่นดก แต่แม่นเพิ่นงามแต่แม่นเพิ่นสวย เอ้ยสะออนเจ้าเด้เจ้าคือผู้สวยผู้งามแต่เด้ลูก สะออนแห้งพี่น้อง ยายแดงสะออนบักฮุงหลาย บ่ได้ปลูกเด้พี่น้องหว่านเอาเด้นี่ปลูกแล้วมันบ่เป็น ปลูกแล้วบ่ติด นี่เป็นหมากแล้วนี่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 เป็นหมากแล้วนี่ เจ้ามาขวดอหย่างน้ออยู่นี่เนาะ <laughs> ดอก ดอกอันนี้ข้อยปลูกก็จะมาบ่งามแท้เดะ เบิ่งบรรยากาศงัวกินหญ้ายามมื้อแลง เลาะยามมื้อแลงพี่น้องแดดอ่อนๆโดนๆมา มาเห็นนาเห็นสวนพี่น้อง มาเห็นหม่องอยู่หม่องเซากะ สะออน บรรยากาศมันดี อ่ะ มาเบิ่งอีกพี่น้องหนองหนึ่งนี่ หนองนี่เป็นหนองเลี้ยงกุ้งเด้อ <laughs> เลี้ยงกุ้งฝอยพี่น้อง เลี้ยงกุ้งฝอย เบิ่ง ตั้งแต่กี้น้ำมันใสเนาะ ฝนบ่ทันตกมาน้ำใสพี่น้อง ก็เห็นกุ้งเพิ่นหลาย เพราะว่าปล่อยหลายเนาะ บัดนี้ฝนตกมาใส่น้ำเพิ่นขุ่น จะบ่ค่อยเห็นกุ้ง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ตาย แต่ว่าก็จะบ่เห็นเพิ่นเนาะ หนอง หนองก็บ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้อง ก็ธรรมดา ขุดเอา บ่ได้ใส่แมคโครดอกพี่น้อง ใส่แรงเจ้าของ ขุดเอา ตามพื้นที่เนาะ เบิ่งตาสินเราเฮ็ดอีหยังพี่น้อง มีแงงมีอีหยังพุ่น เขาจักแม่นเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เอาบัวมาปล่อยนำ มาปลูกพร้อม เบิ่ง เลาะสวนยามมื้อแลง กล้วย นี่ก็เป็นต้นมะนาว ห้าปีเลยพี่น้อง ยังบ่ทันเป็นหมากอยู่ ปลูกมะนาวห้าปียังไม่ได้เป็นหมาก เลาะสวนเลาะเบิ่งบรรยากาศ อืม อืม นี่แหละพี่น้องมองส้มวิว ชมวิว สวนนะพี่น้องเนาะ จะเป็นโงนหินพี่น้อง จะเป็นหินก้อนบักใหญ่เลยอยู่นี่ อืม มานั่งชมวิว ชมบรรยากาศอยู่สวน สวนตาสินยายแดงนะพี่น้องเนาะ น้ำหลายสวงนี่ พี่น้องนี่ต้นสตอ ต้นสตอเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังเอาแนวมาใส่ให้กุ้งกินบ่
ยัง
ห้ำห้ำ
โยนมันกิน
ว่าให้มันกิน
กินกะ
ตากินอีหยังน่ะพระบอก
ผักบัว
โยนห้ำให้
กุ้ง
กุ้งพี่น้อง
ตายาย
ตาเพิ่นเลี้ยงกุ้ง
ตาหนูจะเห็นอยู่เห็นบนอยู่น่ะ ตาเห็นอยู่